สวัสดีครับพี่น้องชาวไทยทุกท่าน กับผมขจรศักดิ์ ประดิษฐานหัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ วันนี้เราได้มาที่โรงพักประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ เพื่อมามอบรางวัลคนดียุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ 2 ให้กับเจ้าหน้าที่จราจรและกลุ่มแท็กซี่ที่ทำความดี นำส่งน้องๆและเยาวชนที่หลงทางกลับจังหวัดชัยภูมิและจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยความปลอดภัยเป็นเรื่องที่น่ายินดีและเป็นแบบอย่างของการทำความดี เราพรรคยุทธศาสตร์ชาติจะสนับสนุนคนดีให้ทำความดีต่อไป เดี๋ยวเราไปร่วมแสดงความยินดีกับคนที่ทำความดีครับ
โครงการคนดียุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ สอง ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คุณขจรศักดิ์ ประดิษฐาน หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ พร้อมทีมงานพรรคยุทธศาสตร์ชาติ ได้เดินทางพบปะกลุ่มแท็กซี่ ที อาร์ ซี รังสิตฟิวเจอร์พาร์ค และตำรวจจราจรสภ.ประตูน้ำ จุฬาลงกรณ์ เพื่อมอบรางวัลคนดียุทธศาสตร์ชาติครั้งที่ สอง กรณีที่กลุ่มแท็กซี่ ที อาร์ ซี ได้ทำความดีช่วยนำส่งเยาวชนอายุ สิบสี่ ปี และเยาวชนอายุ สิบแปด ปี กลับภูมิลำเนา จังหวัดชัยภูมิ และจังหวัดนครสวรรค์ตามลำดับ
ครับกรณีส่งเยาวชนอายุ สิบแปด ปีกลับที่จังหวัดนครสวรรค์นี่เป็นไงฮะเรื่องราว
เรื่องราวก็เอ่อพอดีวันนั้นน้องเขามาตกรถอยู่ที่ท่ารถใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ได้มา มาเจอพี่นี่ครับจอดอยู่ตรงข้ามฟิวเจอร์ครับ
อ๋อ
ก็พี่เขาซักถามว่าน้องจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ได้ขึ้นมาบนรถซักถามกันก็เลยขับรถออกไปก็คุยว่าจะไปนครสวรรค์มาตกรถโดนแฟนหลอกมาอะไรประมาณเนี้ยครับพี่เขาก็เลยขึ้นมาในวอคุยกันว่าเอ่อน้องเขาจะไปนครสวรรค์นะเขาไม่มีตังค์มาตกรถอยู่รังสิตอะไรเงี้ย
อืม อืม อืม
ก็ให้ลองพวกเราช่วยๆกันหน่อยได้ไหม
อืม
ว่าช่วยกันค่าแก๊สแล้วก็เดี๋ยวเราไปส่งน้องเขาที่นู่นเลยอะไรเงี้ยถ้า
อันนี้คือนำส่งนั่งแท็กซี่ไปถึงนครสวรรค์เลย
ใช่ครับก็ไปกันใกล้แต่ว่ามันดึกแล้วพวกผมก็กลัวหลับในกันก็
อ๋อ อืม
สี่คนก็เลยนั่งไว้ด้วยกันที่เป็นแบบภาพใช่
อ๋อไปเป็นไปเป็นพยานด้วยเพราะเขาก็เป็นสาวนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อายุสิบแปด
ใช่ครับ
อืม
แต่ก่อนออกเดินทางก็นั่นแหละครับก็แจ้งทางสภ.ให้รับรู้หมดแล้วครับ
โดยคุณขจรศักดิ์ ประดิษฐาน ได้มอบรางวัลคนดียุทธศาสตร์ชาติให้กับร้อยตำรวจตรีณรงค์เดช สอนประสิทธิ์ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร วินมอเตอร์ไซค์ และกลุ่มแท็กซี่หน้าฟิวเจอร์ ที่ได้ให้การช่วยเหลือเด็กหญิงอายุ สิบสี่ ปี มาตามหาแม่ส่งกลับภูมิลำเนา จังหวัดชัยภูมิ และมอบรางวัลให้กับแท็กซี่กลุ่ม ที อาร์ ซี รังสิต ที่ได้ทำความดีช่วยเหลือเยาวชนอายุ สิบแปด ปี ส่งกลับบ้านจังหวัดนครสวรรค์ทั้งนี้คุณขจรศักดิ์ ประดิษฐาน หัวหน้าพรรคยุทธศาสตร์ชาติ ยังได้มอบเงินทุนจำนวนหนึ่ง ให้กับกองทุนคนดียุทธศาสตร์ชาติ เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้คนดีทำความดีต่อไป ตามแนวทางของพรรคยุทธศาสตร์ชาติ
ท่านก็ได้เห็นแบบอย่างการทำความดีของคนไทยแล้ว ขอให้ทุกคนยึดมั่นในการทำความดี เมื่อเราทำความดีมากๆ สังคมก็น่าอยู่ครับ
ครับทางกลุ่มพวกผม ที อาร์ ซี รังสิตโซนก็ต้องขอขอบคุณ พรรคยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ที่มอบกองทุนให้พวกผมในวันนี้ครับผม